คนครับมันมีผักบุ้งนะครับที่เรียกว่าตอบโจทย์กับคนที่เรียกว่าปลูกไว้รับประทานนะครับ แบบปลอดสารพิษปลอดสารเคมี เพราะว่าเจริญเติบโตได้ไวมาก ตอนนี้นะครับอายุการปักชำ2-3 วันนะครับ ตอนนี้เริ่มแตกรากแล้วก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ ส่วนผมนะครับเข้าใจว่าผักบุ้งนะครับมี 2 กลุ่มหลักๆของไทยนะครับ ก็คือผักบุ้งที่ยอดสีม่วงๆนะครับจะเขียวจะม่วงก็แล้ว แต่ที่กินกับส้มตำอะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือนำมาแกงพวกเทโพก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้ผักบุ้งไทยได้เลยก็คือผักบุ้งแก้วนะครับ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นระบบรากเต็มๆข้างบนก็จะแตกยอดนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็สามารถนะครับแทงยอดขึ้นมาได้นะครับนี่ตรงนี้แถวๆนี้นะนี่จะตัดตรงนี้ก็ได้นะครับ จะได้ปริมาณข้อพันธุ์เยอะๆนะครับ ตัดตรงนี้ชึกเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็ได้อีกข้อนึงนะครับ มันก็จะแตกออกมาอยู่แล้วนะครับ โดยปกติแตกตามข้อนะครับ นี่เลย ผมไม่ได้ จะบอกว่าแตกแค่นั้นโอ้โหเมื่อกี้ขาดไปแล้วนะนี่ ครับขาดไปแล้ว มันจะแตกเฉพาะตามข้อเท่านั้นนะครับ ระบบ รากกับ ระบบยอดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันก็จะเหี่ยวไปนะครับ อันนี้สามารถตัดทิ้งได้เลยนะ เอาแค่ตรงนี้ก็พอ ผมถอนนะ ผมก็รดน้ำเพิ่มนะครับ หลังปลูกไปเนี่ย 14ถึง21 วันนะครับ ได้เก็บกินแน่นอนนะครับ ปลูกทีๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้วันตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ เริ่มปลูกผักไว้กินเองนะครับ สุขภาพดีเริ่มที่ปลูกเองนะ เจอกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ